แก้งลิ้นว่าซั่นแต่ว่าเฮาสิบ่ได้ไปแก้งลิ้นเฮาสิไปบ้านแก้งอะลอง สิไปขัวสะพานไม้ไผ่ นั่นก็คือเซละนองอ๋อ เด้ออาจารย์เซ
ให้จะลงเฮือนบ่ไป
บ่แล้ว เขาก็ไปขี่ทางสะพาน
ข้ามครัวพุ่น
ขัวแล้วโอ
น้ำลึกนี่เนาะ
้ คักอีหลีได้เนี่ย
น้ำ
อ่ะพี่น้องอันนี้หนทางหรือว่าถนนที่ออกไป บ้านแก่งอะลองหั้นนะเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตแต่ว่าเราเดินทางมื้อนี้เราสิเดินทางไป หลายๆหมู่บ้านแน่ แต่ว่าเราก็ เดินทางไปพี่น้องไปต่อกันเลย มื้อนี้ก็สัมภาระก็หลวงหลายจักอีหยังอีหยาเป้ไป ฝนก็ตกอยู่ รู้สึกว่าฝนนี่ตก
เนาะ
ตกห้ามหน้าห้ามตาตลอดเลย
ไปเหรอ
ไปพี่น้องไปต่ออีก เดินทางไปเดินทางไป ประมาณ5 กิโลพอได้นี่ไปจนฮอด อันนั้น
ทำฟ้านะบ่
แม่จะฮอดสะพานแล้วเฮาก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนฮอดสะพานไป
ตอนนี้นะ
ตอนนี้ฮอดบ้านแก่งเอาแล้วใส่นี่เลยอาจารย์
ไปเด้อ สายไปทัวร์บ่
ก็ประมาณนี้แหละ จะยกขึ้นได้จะให้มันเป็นนี่นะ น้ำนี่งามมาเลยเนาะ โคตรใสโคตรงามเลยน้ำ
บอลมันจะโลกแล้วว่าเนี่ย
มันกัดอันนั้นลงคือกันนั่นแหละเพราะไม้มันก็สุดๆก็บ่จะกล้าไต่ไปได้พุ่นละ
รถหนักเนาะ
เมื่อนี้นี่มันเวลามันวุบลง
นี่มันวุบนี่
ลุบลุบลุบลงเท้าแล้วก็บ่จะกล้าไต่
มันเริ่มใช้
แต่ว่ารถตามรถจักรรถแนวนี้บ่มีปัญหา
รถพวกมันเด้
แต่ว่าประเภทรถที่ว่าเขาเจ้าแก่เครื่องหนักๆนี่ติมีปัญหา แต่เขาเจ้าก็เที่ยวกันได้เด้อล่ะ อีก 2-3 เดือนข้างหน้านี่โอ้ แข็งคักเลย
ให้คนอ่าน อืม
โอ้ สบายดีสบายดีทุกคน ตอนนี้จะมา บ้านน้องยุ่งถึงว่าเป็นบ้านที่บ่มีไฟฟ้าอาจจะบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาบ่มีห้องน้ำที่ว่าห่างไกลจากความเจริญหลายคือมื้อนี้บรรยากาศอึมครึมครึมแท้ครึมว่า ครึมจนว่า จำเดือนดับครึมแบบนี้อะรออะไรฮอนน้องยุ่งสบายดีน้องยุ่ง
โดยสบายดี
โอ้ เดี๋ยวมื้อนี้สิถามน้องยุ่งเนี่ยกับบ้านนั้นมี หนุ่มหล่อจากเกาหลีแม่นเนาะ
แม่น
หนุ่มหล่อจากเกาหลีใต้ ก็คืออ้ายเพิ่นเป็นคนทางประเทศไทยนั่นแหละแต่ว่าเพิ่น ไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีก็เลยเพิ่นสิมา ซื้อเครื่องว่าสิซะซื้อของมาให้ซื้อมือถือมาให้น้องและน้องยุ่งว่าสิซะ เป็น มือถือใหม่แล้วอยากรู้ว่าน้องยุ่งนี่เพิ่นมักบ่หรือว่าจังไดหรือว่าจังไดไปยุ่งพาไปเลาะๆกันเลยจะสิถามไปเลย ไปพี่น้องไปเลาะเนาะแล้วก็ย่างไว้หลายสยุ่งเลยเจ้าก็ได้เนาะ อันนี้เขายุ่งรถย่างเราปั้นอย่างพี่น้อง บ่เขายุ่ง เป็นจังไดจังว่าหนุ่มเกาหลีจังว่าพาโทรศัพท์มาให้ ไปล้มท่าได้คารมดีบ่เจ้าเจ้านี่ <laughs> ข้อยสงสัยคารมเราดีได้เนี่ย พี่น้องเฮ็ดให้อ้าย ใหญ่หนุ่มไทยเนาะ ที่ว่าอยู่เกาหลีเพิ่น ได้ซื้อมือถือให้โอ้ ซื้อมือถือให้น้องยุ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของเพิ่นว่าเพิ่นรู้สึกจังใดดีใจบ่หรือว่าจังใด ที่ว่ามีผู้บ่าวอันฝั่ง ไทยที่ว่าเพิ่นมอบเครื่องให้ดีใจบ่หรือว่าแนวใดเนาะหรือว่าเสียใจ <laughs> เว้าหยอกกันไปพี่น้องเอ้ย ไป หาอย่างเลาะมื้อนี้สิพาเลาะบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นแล้วก็ สิถามเรื่องราวของน้องยุ่งเนาะว่าเพิ่นดีใจบ่หั้นนะสิได้ มือถือใหม่หรือว่าได้โฟนใหม่หรือว่าได้มือถือใหม่เนี่ยล่ะ โอเค ไปรุ่นไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจังได สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้ อันนั้นเล่าอันนั้นเนาะตำเข่าได้นี่ โอ้ไทยตำเข่า ไปน้องยุ่ง ถ้าที่ใส่อันนั้นขวบหัวละหนาวเนาะแห้งหนาวแห้งเนาะสะแงดลาย
แม่น
ประมาณ10 11 12องศาเนี่ยพี่น้อง หนาวแห้งอีหลีเลย หนาวบ่น้องยุ่งหนาวบ่
หนาว
หนาวแห้งบ่
โดย
เอาซื้ออันยังก็กินบ่น้ำก้อน <laughs> สิซื้อน้ำก้อนมาให้ โอ้กระเป๋าหยังอันนั้นนะ
อืม
เออเครื่องนุ่งไว้นะ
เครื่องโตคล้ายๆบ่นั่นเด้
เออหั่นนะเออ ป้าโธ่ควันใส่ข่อยเด้อบัดนี้ ป้า หมุนดูเดี๋ยวเรา ตำข้าวนะ คือบ่เห็นมีผู้ชายตำจักเทื่อเนาะข้าว ส่วนหลายมีแต่ผู้หญิงกันบ่ตำ
แม่
เอายับมาใกล้ๆมาทงยุง
ไปกิน
บ่ แล้วจะท่านกินขนมบัดนี้ จะกินลูกอมอมยิ้มอ่ะอมโลดอมโลด
โอเค
เออ อมแล้วก็เวลาสิเว้าเขาออกแต่ปากเนี่ยเด้อ <laughs> โอ้อันนี้เพิ่นอันนั้นเนาะเออแยกห้ำนี่แยกแบบนี้เลยเนาะ ง่ายๆเลยทำก็มาให้หมูกิน ให้เป็ดให้ไก่กิน สิตำอีกบ่บัดนี้นะหรือว่าจังได เออ บ่ยากให้ผัวตำเนาะเราตำเองเนาะ คือผัวเราแพงผัวได้ แม่นบ่
บ่แม่น
เออคือเราแพงผัวแล้วเราบ่นั่นบ่แม่นเนาะไอ้เนาะ คือว่าประเพณีทางนี้เนาะผู้หญิงต้องตำข้าวแม่นบ่ คิดว่าเราแพงผัวซะเนาะจะบ่ให้ผัวตำข้าวนี่ ทุกบ้านคอยผัด เขาให้แต่ผัวและเทศอันนี้นะ เมียเนี่ยว้ายสบายแล้ว อาลิลาครับผมพี่น้อง นี่ถ้าโต ตุ้ยๆนี่ น้อยแต่ว่าตุ้ย เป็ดนี่เพิ่นเอิ้นได้กับภาษาเจ้านะเอิ้นว่าได้ก็เป็ด
กะเป็ดคือกัน
เป็ดคือกันบ่ ปัดต่างแต่ไก่หันตุ้ย นะดอกมันสิ อันนั้นเอาหำไอ้นี่คือเอิ้นว่าหอนเอาหำ บ่แม่นสาวผู้ไทยหอนคำอันนี้สาวลาวเทิงหอนหำ <laughs> หอนเอาหำโอ้ คักหลายคักหลายพู้โอ้โห ถือว่ามืออาชีพอะไรได้พี่น้องผมดูหำออกมาโฮมกันเลยสบายเลย ว่าหมู่บ้านนี่บ่มีไฟฟ้าเด้ บ่มีโรงสีบ่มีไฟฟ้ามันก็ จำเป็นต้องใช้คนเอานี่แหละ โอ้ แสดงว่าเขาสิผู้ใดสิเอาผัวเนาะแล้วเป็น เว้าง่ายๆสิเอาผัวสิไปเป็นไผเนาะต้องตำข้าวเป็นแม่นบ่
อืม
คันว่าตำข้าวบ่เป็นนี่ถือว่าบ่ได้แม่นบ่ ถือว่าเขาจะมาส่งคืนเลย เออถือว่าบ่ได้อยู่เรือนหลังนี้มีเด็กน้อยบ่เนาะ มีเด็กน้อยบ่
นี่ได้ลูกคนหนึ่งน้อยๆกินบ่ได้
ลูก น้อยๆน้อยๆกินบ่ได้แล้วขนม มานี่บักหล่า นี่ มาเอา
แก้ว แก้วอันยุนแก้วอิด
นี่มาเอาขอยจะเอาให้เจ้านี่ลูก เอา เอาไปเอาไปกินไปเลยบัดนี้เจ้าสิไปไส ไปโลดอันนี้ โอ้อันนี้คือ ผู้ใดสิมาเป็นไพ่นี่ต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างเด้ ถ้าสั้นแล้วโอ้แม่ย่านี่ไล่เมื่อได้แท้เพิ่นนะ แม่นบ่ยุ่ง
แม่น
คือชื่อยุ่งนี่ก็เจ้าไล่เมื่อเทื่อหนึ่งแล้วเนาะยุ่ง แม่นบ่ <laughs> ยังเนาะโอ้ยกำลังหนุ่มไทยเพิ่นกำลังสินั่น ไปน้องยุ่งย่าง พาย่างชมในหมู่บ้าน มีหยังให้หันน่ะ
ไปหาเล็กน้อยพูน
อ๋อเด็กน้อย ขนมก็เจ้าสิกินหมดป้าเด็กน้อยแล้วเจ้าสิหาเด็กน้อยได้ล่ะ
มันยังหลายอยู่
โอ้ยยังหลายนะขนมหาหกก้อน
ก็ยังหา
ยังเท่าไรจะก่อนนะ อันนี้ก็เป็นสภาพบ้านเฮือน บ่ยุ่ง
นะผู้สาวเล่นเลย
ฮะ
<laughs> ผู้สาวไปเลย
ผู้สาว ไม่ใช่อีก ไปย่างมาหาเอื้อยตอนนี้เราตำเข่าเนี่ยนะ โอ้เราตำเข่าจะพ่น
ที่หนักเข้ามา
โอ้ ยุ่งสิพาเลาะหมู่บ้านไหนไป อันนี้เป็นบ้านน้องยุ่ง อันกลางคืนเนี่ยคือว่าฝนตกบ่คืนในฝนตกบ่
แม่
ฝนตกค่อยมาฮอดเมืองนอกฮะฝนตกบ้าแห้งๆหนึ่งได้ เพราะว่าโอ้ยฝน คือมาแห้งแท้ อยู่บ้านข่อยบ่ได้มีฝน มันมีแต่ลมแต่บ่เคยได้คบ มีแต่ลมซื่อๆแม่นบ่ ไอ้น้องยุ่งให้พา เลาะเบิ่ง เนาะ ดู ตำคู่มือจะได้กล้ามใหญ่เนาะกล้ามจนใหญ่ยอดอันนี้ โอ้เฮ้ยเนาะเอ้ยหมู่บ้านเพิ่นบ่มีไฟฟ้า ข้าวนี่เป็นข้าวหน้าบ่หรือข้าวไร่
เข้าหนา
ข้าวนาเพิ่นเฮ็ดนาแม่นบ่
แม่
ให้ก็เฮ็ด
ไร่ก็เฮ็ดนาก็เฮ็ด โอ
ย่างบ่กุ้มกิน
้ กุ้มอยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่กุ้มอีก สู้ไปสู้ไปเฮ็ดสวนมันอยู่ติ
เฮ็ด
ใครแน่ซะ อย่างน้อยก็ยังพอได้ซื้อข้าวไม่ใช่มีเด็กน้อยบ่อยู่เฮือนเนี่ยนะ
เออ <laughs>
บ่มีเหรอ
บ่มี
เบิดเราเป็นลิ้น
โอ้ โหพี่น้องเอ้ย พี่เลิกได้ ผู้ใดคิดอยากได้เมียนี่มาเอาทางนี้ถือว่าบ่พลาดได้ เมียดุตำข้าวให้กินดีเอ้ย สบายเลย โอ้ไปน้องยุ่งเลาะไป บ้านเฮือนมันก็สิประมาณนี้แหละ แต่ว่า ก็คือสิหนาวเนาะยุ่งเนาะยาม หนาวๆแบบนี้เห็นนะเพราะว่าพาก็คือในนี่แหละก็บ่ต่างจากยุ่งนอนนะยุ่งนอนก็คักๆไป ผู้ใดแน่นอนอยากเบิ่งสาวยุ่งบทสาวยุ่งนอน
<laughs> อย่าว่า
อยากให้ก็จะเบิ่งอยู่บ่
อยากว่าเรื่องอ่ะ
อยากให้ก็จะเบิ่งอยู่บ่ อ๋อ ว้าโธ่
นั่น
นี่ เขาเจ้าอันนั้นเด้นิดหน่อยมา
ง่าย
สบายดีไหมยาย โอ้ เนี่ยเด็กน้อยเฮ็ดอะไรอยู่ มันสิพอกันบ่ยง
มันมาหลาย
มันสิคบกันบ่ฮะ สี่
มันบุครบอ่ะ
บ่จักคนน่ะ
ห้าพอดีเบิดเลย
ห้า หมดเลยได้เอา พอบ่สี่ได้นี่
อันนี้ก็สิ
อ้าว1 2 3 4เบิ่งก่อน เบิ่ง เอ้ามันคือบ่เห็นครบกันเฮ้ย
บุครบอ่ะ
ครบหมดเลยได้ ครบหมดเลยแล้วเลย
ใหญ่แล้วอ่ะ
เอาให้เล็กน้อยนี่
มาอีกแก้วมา
ไม่ยังก็อันนี้เขาเอิ้นขนมนะ
แก้ว
แก้ว
แม่
เอาอยู่เอาให้ ป้า เอาผู้นี้เด้
เบิดเลย
หมดเลยบาทนี่ เพราะว่าเอาไปให้บันปอหาหลายเติบ แล้ววันนี้เพื่อนอื่นบ่ได้กินเลยเด็กน้อยเพื่อนอื่นบ่ได้กินบัด
<laughs> มันบ่พอ
พิษน้ำจุกหั่นน้อยๆบ่ได้ซ้ำฮะ
น่า
เห็นว่าบ่ได้เลยลูกเอ้ย บ่ได้กินขนมซ้ำ
ค่อยแงะ
หมดก่อนลูกเอ้ยเฮ็ดได้บัดนี้ หมดก่อนเฮ็ดจังได๋ล่ะเจ้าอยู่มันพี่มันพิษน้ำเจ้านี่ล่ะ
บัดเคยกินกินนี่
โอ้ย ยังก็ซื้อยังแน่ได้นะ ฮะ ซื้อยังแน่ได้นะ ฮะ เอาปลาเอาไปซื้อเอาเด้อ เอา โอ้ยหมดสภาพบัดนี้ ผู้นั้นก็ถือผ้าไว้ว่าแต่ทางใดเลี้ยงแบะ ให้ประไป ให้ น้องอยู่นี่กินหลายโพดขนมนี่ กินหลายจนว่า เด็กน้อยจะบ่ได้กินน้ำโพดโพ บ่ได้ลูกถามหน่อย อันที่ว่าอ้ายคนไทยเพิ่นฝากของมาให้ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจส่ำใดเต้นเลยวะ
<laughs> แม่
จนเต้นเลยวะ
แม่
นอนรับอยู่มื้อแลงนี่
แม่
บ่รับ
บ่ละ
<laughs> คอยว่าเจ้านะเพิ่นอิดอ้าวเพิ่นดีใจเพิ่นเปิดกล่องขึ้นมาอ้าวเขาว่าน้ำตาเพิ่นสิไหลแม่นนะ
แม่
เอาเป็นหยังยังบ่หายนะน้ำตาไหลนั่นนี่เหรอ <laughs> โอ้ยเห็นแล้วเดี๋ยวน้ำตาไหลเลยแม่ ว่าดีใจแท้บ่
ดีใจแท้
ดีใจแท้แม่นบ่
แม่น
เคยได้จักเทื่อแบบนี้แบบว่ามีคนซื้อของมาให้แบบของราคาแพงๆแบบนี้นะ
บ่เคย
ราคาหลายล้านกีบว่าซิซะ รวมแล้วก็โอ้ รุ่นนี้ก็ เป็น Honor รุ่นนี้ก็แพงเติบได้ราคาเกือบประมาณ5 ล้าน ก็ไล่เป็นเงินบาทเขาก็หลายพันเติบได้ ก็ถือว่าโอเค รุ่นราคาหลายๆเติบหนึ่ง หลายๆพันบาทเติบสาวยุ่งได้นี่ก็ได้ ตัวดีใจแม่นบ่มื้อนี้
แม่น
แต่ว่าเสียดายแต่บ่มีแนวสากแม่นบ่
แม่น
บ่มีแนวซัดแบตแม่นบ่บ่มีแนวซัด ก็ถือว่า สิได้รุ่นงามมาปานใดก็บ่ได้เล่น <laughs> เพราะด้านมืดครึ้มอยู่โอ้ คือฝนสิตกนี่ตามหมู่บ้านพะนะ อะไรบ่เขาเจ้าอันนั้นเลยบ่ เขาเจ้าคือว่าเขาเจ้าไปหาพื้นก็จะมาแล้วบ่ อ๋อแถวได้มีสัญญาณนะแถวเทิงเหรอบ่
อยู่โรงเรียนพู้น
ไปเบิ่งไป
ไป
บ่อนได้ที่ว่าเจ้าเล่นอัน แต่ละมื้อน่ะขึ้นมานี่เลยบ่
หึ
<laughs> แต่ละมื้อเจ้าย่างขึ้นมานี่นี่
แม่น
ย่างขึ้นมานี่ หมาเห่ามาเป็นสายแล้วเนาะ หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าคนงาม
พวกสาวตื้อ สาวตื้อ
สาวยังก่อสื่อเรา
สาวตื้อ
สาวตื้อ
แม่น
อ้าว สาวตื้อก็มี เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ถามเราสิถามอยู่บ่ สาวตื้อนี่แต่ว่าเราอายกล้องบ่จ๊ะ
บ่รู้
โอ้แสดงว่าหมู่บ้านบ้านนี่ คำมานี่เงียบอิ่มซิมอยู่แล้วเนาะเงียบคักกันบ่ สมมุติว่าอันนั้นเด้ซะอันนี้ก็เจ้าจะเบิ่งอันนี้ได้ซะ ก็เจ้ามีอันนั้นบ่มีแนวปั่นไฟบ่หรือว่ามีอิหยัง
นี่นะ
อันนี้ก็จะชื่อเบิ่ง
อันนี้นะ แต่หม้อไผ่ดิ
ใส่หม้อไฟ
แม่น
ก็เบิ่งได้อยู่บ่ล่ะ ผู้เด็กน้อย
ก็บ่ฮอดชั่วโมงซ้ำ
โห น้อยเด็กน้อย หลายแต่ว่าบ่มีอันนั้นให้แหม บ่มีขนมให้หมดขนมแล้ว โธ่ บ่มีขนมบ่มีขนมให้เด้อลูก
โอ้ย
เอาอยู่นี่นี่ก็มีอันนั้นก็เจ้าก็เอาน้ำมันไปกินก็ได้บ่ บ่ยุ่ง
หึ
นี่ก็เจ้าก็เอาน้ำมันไปกินได้บ่ ก็เจ้าก็กินบ่นั่นนี่นะ หรือว่าไปเอาอยู่บนเดียวนะอยู่ลุมพอ
กินได้ บ่นำตัวนี้ก็กินได้
คือตอนนั้นน้ำบ่อยากใสปานใดบ่
นั่นเลย
น้ำตอนนั้นน่ะคือสิออกขาวๆ
น้ำสร้างนะ
หรือว่าน้ำสร้างนะบ่แม่นน้ำอันนี้นะตัวจะไปตักฮะ
แม่น้ำสร้าง
มันเป็นน้ำสร้างนะโอ้ยจะน้อยเจ้าสิไปตักให้ข่อยแล้วไป อ๋อเธอผู้สาวขึ้นมายืนถึงงามคักแท้นะฮะ อย่านะอย่านะลงมาลงมา
<laughs>
โถ่ โอ้โห
เอยามเลย
เป็นจั่งใดอันนี้เด็กน้อยนี่ฮะ โอ้ยให้เลย ย่านบ่ลูกโอ้ ลงมานี่สาว
ตื้อ